สวัสดีครับผม ผมกำลังเข้า map Brookhaven อยู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวว่ามึง ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำคลิปนะครับ ซึ่งเออ เออ ตรงหน้ากูคืออะไรวะ นะ ซึ่งเออจู่ๆแล้วกลายเป็นคนตัวดำ ไม่ได้ดำปะล่ะ แล้วปู่มี่กูอยู่ไหน กูอะชื่อกูเอเวน นี่กูวิ่ง รัวเร็วมาก อยู่บนเนินเขาใช่ละ ซึ่งตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นะครับ ซึ่งเอ่อ ไอ skin เมื่อกี้ผมไม่นับนะ <laughs> อุบาท ซึ่งอาวุธที่ผมต้องการก็คือ เออเหลือเชื่อมากมีปืนแต่ตอนไหนวะ น้องเขาพิมพ์ไหม อืมไม่มี อาวุธของพี่ก็คืออาวุธของผมก็คือ ปืนนี่แหละ สิ่งที่มาสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้ เนี่ย สิ่งที่ตอบโจทย์กูได้เนี่ย <laughs> ก็คือปืนต่างๆ เจ็ดเค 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 กระสุนสองนัดไอ้ห่า เจ็ดเค แต่มีรูปร่างกูก็ดีนะ สิ่งที่ไม่ควรมีก็คือ เรื่องมือเปลี่ยนเป็นโลบอกเป็นเป็นอันนี้ ปืนกู มา สองหัว <laughs> อวตารกู ไอเวนเอ้ยเนาะอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เนี่ยอวตาร เออ มีน้องมีน้องเขาพิมพ์กันไหมว่า รู้กูใช้แปลภาษาอยู่วะ ที่นี่มีคนไทยไหมเนี่ย ภาษาอังกฤษหรือไงเปลี่ยนไหม โอเค <laughs> เฮ้ โอเคแสดงว่าที่นี่เป็นคนไทย แล้วพิมพ์มันเยอะจัง แล้วคนแชทมันเยอะจังวะ แล้วดูถือปืนลูกซองกู เออ ซึ่งเออ เปลี่ยนหน้ากูเล็กน้อย ซึ่งกูจะ เอา กระเป๋าปีกูนี่แหละ ดูหัวกูโอ้ย โอ้ย เอออวตารกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ขัดอย่างเดียวว่าการถือของกูนี่เป็นอย่างนี้ เอาใหม่อันนี้เออ <coughs> หนักกว่าเดิมอีกเอานี่ หนักกว่าเดิมอีก นะ ซึ่งเออ นี่มีใครนี่แล้วตรงหน้ากูคือใคร ตรงหน้ากูคือใคร น้องเขาอยู่ไหมโอ้โห เก้าสิบก็มา อะไรใครว่างแต่งตัวน่ารักอยู่นะแต่ว่าแต่ละคน นี่ เออ ขอตัดคลิปเลยกัน ซึ่งคลิปนี้จริงๆเนี่ย ผมจะมา เอ่อ อันนี้นะครับบอกวิธีการเล่น นะครับผม นะ ซึ่งเราจะมา เอ่อ อันนี้ กำลังทำคลิปอยู่ ซึ่งเออ วิธีที่หนึ่งคือ แล้วทำไมถึงแชทไว้ตรงหน้ากูวะ วิธีที่หนึ่ง คือ ฟาร์มเลเวล ซึ่งเออ บอกว่าพอตัวเลยนะ ไอเรื่องเอ่อ การกดนะ วิธีที่สอง คือ ตีเพื่อน ซึ่งวิธีที่สองคือ ตีเพื่อน ถ้าครับตีเพื่อน แต่อย่าไปตี เอ่อ อย่าไปตีพวกเลเวลสูงๆกว่าก็พอแล้วแหละ โดนต่อยแน่ โดน โดน โดนกัดแน่สภาพอะนะ ซึ่งเอ่อ การ ที่จะ ไอ้นี่ได้เนี่ย การที่จะถึงเลเวลพันได้ถือว่ายากมาก คือ คือง่ายที่สุดก็คือไปตีกระสอบทรายเพิ่มเลเวลเอาก็ดี นั่นแหละความสามารถพิเศษของ นี่แหละก็คือสิ่งที่ดีของ การฟาร์มเลเวล นะ วิธีที่สาม ตีบอส ซึ่งบอสมันอยู่ไหน ก็ไม่รู้ ซึ่งนี่นี่นี่บอสบอสบอส บอสอยู่นี่ ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างคลิปนะครับ โอ้จะมากัดกูนะมา นี่ก็คือตัวอย่าง ตัวอย่าง ตัวอย่างนี่แหละ นี่คือตัวอย่าง ใช่ครับ ตัวอย่าง นี่แหละการตีบอส ตีบอสมันก็ได้เลเวลเหมือนกันสำหรับผู้เล่นใหม่ แนะนำ แนะนำเลยการตีบอส อันนี้แหละ บอกแล้วแนะนำ ซึ่งเออ ก็ต้องการตีบอสต้องเตรียมกล่อง แล้วก็ สิ่งที่คอยที่จะ ช่วยเราได้ ก็ประมาณนั้น ตีเพื่อนหรือเก็บหัวใจก็ได้ เห็นอยู่เมื่อกี้นี้ ว่าหัวใจดูไหม นี่หัวใจครับ หัวใจเต็มเลยเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวขอเปิดหน้าก่อน ปิดเลยดีกว่า ปิดดีกว่า ไม่เปิดหรอก เอ่อ จะบอกว่าการฟาร์มเลเวลเนี่ยมันยากมาก ไหม ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ซึ่งผมจะ ตัดคลิปนิดหน่อยนะ ก็ถึงว่าไม่เร็วเลย แล้วดูน้องเขาดิ อะไรนะ ชื่ออะไร นักน้องอะไรเนี่ย หาในอ่านไอ้พวกนี้ก็บังเหลือเกิน นักน้อง นักน้อง บักน้อง เก็บเงิน <laughs> กบเงินเนี่ย กบเงิน แต่ละคนนี่ก็ บอกคำเดียวเลยว่าโง่เลยครับ บอกคำเดียวว่าโง่เลยครับ พวกงูล้วนๆนี่แหละ เราก็มีแค่พวกเราสองคนนี่แหละ เจอตัวแค่แค่ตอนแรกเราก็เจอไอตัว damage ตั้งสามพันกว่าแล้ว ไม่พอเจอห้าพันอีก ห้าพันแม่งเอามาสู้กับเราเนี่ย ถือว่า ถ้าทำได้ถึงเลเวลพันขนาดนี้ก็ถือว่าดีมาก ก็ มีประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนานไม่รู้คลิปมันนานไหมแต่เอาที่หลังก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องมาตัดคลิป อีก มากมาย นี่น้อง น้องเขาครับ คนไทยเหมือนกัน เพราะอยู่เพราะแอดชื่อเดียวกัน แอดชื่อนะ สำหรับวันนี้ กราบขอบคุณที่ดูวิดีโอวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ